สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม วันนี้เจอกับ ผมนะครับ แอดมินนะครับแม็กนะครับ ก็ ช่อง YouTube นี้ก็ ไปซื้อของน้องๆมานะครับ วันนี้ก็ มาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันแรก ที่ YouTube ก็ หายไปนะครับ นี่คือบรรยากาศการ อยู่ในตอนนี้นะพี่นะ ก็อนุญาตไลฟ์สดไปด้วยนะครับ นี่คือช่องใหม่นะครับ นะฮะ ก็ฝาก FC เข้ามาติดตามรถตู้รอง 2009 ด้วยนะครับ ก็ไลฟ์สดให้ผู้ชมได้ชมกันครับ นี่คือรถตู้หัวจรวดนะครับปี ตู้หัวจรวดนะครับปี 2004 นะครับ ทำแอร์ที่เรียบร้อยนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากได้รถตู้นะครับมือสองก็เรียนเชิญได้ที่นี่นะครับ นี่บรรยากาศช่วงยามเย็นก็ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ เด็กก็เล่นกันนะครับ คันนี้ก็ยังไม่มีคนจองนะครับคันนี้นะฮะ เด็กๆมันเป็นมึนๆเลย อันนี้ราคา 338,000 ครับ อันนี้ครับ 338,000 บาท ราคารถตู้ก็ตอนนี้ก็ ถูกๆนะครับนี่คือเบนซินนะครับ นี่ดีเซลนะฮะดีเซล อันนี้ก็ยังไม่แต่ง รถตู้ของเรานะครับมีอยู่หลายคันเลยทีเดียว รถเก๋งแล้วก็มีนะครับ3คันนี้นะครับไมล์น้อยๆนะครับ ท่านใดอยากสอบถามคันไหนก็ถามมาได้นะครับ โอเคเนาะวันนี้ได้ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะครับจากที่ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะครับ ฝาก ช่องรถตู้นะครับลอง289ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม